โรงเรียนบ้านคำเม็กห้วยไผ่ตั้งอยู่บ้านคำเม็กเลขที่ 105 หมู่ที่ 2 ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 3 ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนทั้งหมด 33 คน เป็นชาย 16 คน หญิง 17 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 6 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายสุริยเทพพาเรือง ข้าราชการครู 2 คนคือ นายชีวินศรีแสง นางปิยพรแสงจันทร์ขาว ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คนคือ นางนภาพรฉัตรวิไล นางสาวอินถนอมสร้อยคำ นายอภิสิทธิ์ประชุมพันธ์ โรงเรียนบ้านคำเม็กห้วยไผ่ ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียน ประจำปี 2563 โรงเรียนบ้านคำเม็กห้วยไผ่ดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก โดยบูรณาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน 1. สภานักเรียนประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเรียน ตระหนักถึงผลกระทบจากการใช้ถุงพลาสติกและเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดเลิกใช้ถุงพลาสติก 2. ทำความสะอาดบริเวณรอบโรงเรียนคัดแยกขยะทิ้งให้ถูกถัง
3
รณรงค์ให้หันมาใช้กระเป๋าผ้าและถุงผ้ากันมากขึ้นเพื่อช่วยกันลดปริมาณถุงพลาสติกให้น้อยลง 4. กิจกรรมการแสดงละครสั้นรณรงค์ให้เลิกใช้ถุงพลาสติกคัดแยกขยะทิ้งขยะให้ถูกถัง โรงเรียนบ้านคำเม็กห้วยไผ่หวังเป็นอย่างยิ่งที่เสมือนฟันเฟืองเล็กๆที่สำคัญในการช่วยขับเคลื่อนสนับสนุนโครงการ การจัดการขยะและงานสภานักเรียน